Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ pjas J Channel นะคะดูจัง
Her lips, her lips,
วันนี้นะคะแม่พึ่งมีของมาให้ดูใหม่ค่ะ เป็นของ iBloom เหมือนเดิมเลยนะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะที่ได้มานะคะ มีความแรเหมือนเดิมเลยค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูก่อนนะคะ ว่าเขามีกี่หน้านะคะ เขาก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ 5 หน้านะคะ 1 2 3 4 และอีกหน้าหนึ่งก็คือเจ้าหน้านี้ค่ะ ที่เป็นรูปแพนด้านี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ แม่พึ่งได้ตัวไหนมาทุกคนรู้ไหมยังไม่บอกค่ะยังไม่บอก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็อันนี้คือลูกลิงนะคะ ของอยู่ในมือแม่พึ่งนะคะ อยากรู้ไหมว่าตัวอะไร 1 2 3 นี่เลยค่ะ แม่ได้เจ้าพีชดำนะคะ ที่เป็นหน้าแพนด้ามาค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมนางมีความสวยงามและมีความมุ้งมิ้งมากด้วยนะคะ เสียดายไม่มีกระดิ่งแมวค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูสิคะ น่ารักใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือเจลพีชนะคะ มันก็จะมีความไม่เหมือนกับพีชที่มันเป็นธรรมดานะคะ อันนี้จะมีเนื้อที่หนักกว่านะคะ แล้วก็จะยืดได้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนละอย่างนะคะ ก็ดูสิคะทุกคนมีความสวยงามนะ เดี๋ยวจะทำการบีบนะคะ โอเค 1 2 3 มันจะยืดได้นะ เห็นไหม ยืดยืดหยุ่นหยุ่น เหมือนเรากินเจลลี่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ สวยงามจริงๆเลย ก็นี่นะคะ แม่พึ่งเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็รีบเอามารีวิวให้ดูนะคะ ก็ทุกคนอย่าอิดแม่พึ่งนะคะ ถึงแม่พึ่งจะมีของแรเยอะนะ แต่แม่พึ่งก็ยังแจกของแรอยู่นะคะ แบบนี้ยืดยืดหยุ่นหยุ่นเหมือนอะไรอะจอลลี่แบร์อะไรประมาณนี้เลยค่ะ พูดแล้วก็แบบมันเหมือนขนมเลยอะ ถ้ากินได้คงเอาเข้าปากไปนานแล้ว แบบนี้เลยนะคะ ลายเส้นเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เขียนว่าบูมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มันน่ารักมากๆเลยค่ะ 2 ตัวนี้นะคะ ชอบอันไหนช่วยคอมเมนต์ให้แม่พึ่งด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ แม่พึ่งและเจ้าพีชดำหน้าแพนด้าลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไลค์และอย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
And I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what.